ฮวงหัวลี่
อ๋อ
นะครับฮวงหัวลี่หรือพยูนไหหลำนะครับพยูนไหหลำเป็นตอนนี้น่าจะเกือบแสนนะครับต่อกิโลหนึ่งปลาแพงเป็นบ่อนี้เลยครับเป็นปลาพวงชมพูนะครับราคาขายอยู่ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ต่อกิโลนะครับเป็นที่ศูนย์การเรียนรู้นะในอนาคตข้างหน้าอะไรด้วย
ครับผมสวัสดีครับผมเจมส์คนเมืองกินเที่ยวเล่นนะฮะวันนี้เรา ยังไม่ได้ออกไปเที่ยวที่ไหนนะฮะเราก็ยังอยู่ที่ทุ่งที่นาเหมือนเดิมแต่ว่าเรา ย้ายสถานที่นิดนึงนะฮะก่อนหน้านี้เราอยู่ที่ไร่ของ พี่ชายนะฮะไร่บุญส่ง นะครับแต่ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไร่ของพี่หนึ่งนะฮะพี่หนึ่งในทีมงานของเรา นะครับนี่พี่หนึ่งกำลังให้อาหารปลาตรงนี้ก็จะทำเป็นไร่พอเพียงเนาะ
ให้อาหารปลาครับ สไตล์ไร่พอเพียงจะทำเป็นเหมือนไอ้ฟาร์มสเตย์นะครับในอนาคตข้างหน้าครับตอนนี้ก็จะมีหลายโซนเลยครับตอนนี้จะมีทั้งปลา
อืม ครับ
มีอันนี้นี่ปลาคาร์ฟครับผมปลาคาร์ฟปลาผู้ชาย
อ๋อนี่นะฮะ <laughs>
ครับ อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟครับ
ครับ
แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นปลาหมอ ปลานิลนะครับแล้วมีกุ้งแต่กุ้งนี่ออกไปแล้วนะครับกุ้งนี่ออกไปแล้ว
อืม อ๋อตรงนี้เลี้ยงอะไรครับตรงนี้
อ๋อตรงนี้เป็นกบนะครับ
ตรงนี้เป็นกบอะฮะ
ลืมบอกครับตรงนี้ที่เห็นเป็นไอ้กระเบื้องฝั่งตรงนี้จะเป็นกบนะครับมีนะครับยังเห็นอยู่มีกบแล้วก็อันนั้นจะเป็นปูนา
อืม อ๋อห้องนู้นเป็นปูนา
ห้องนู้นเป็นปูนาครับ
อ๋อ
แล้วส่วนอีกห้องนี้ยังว่างอยู่ครับยังว่างอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไรครับตอนนี้มี2ห้องครับที่เลี้ยงเลยกบนี่ก็เลี้ยงมา
อ๋อ
โอ้ย 4-5 เดือนแล้วมั้งครับเนี่ย
อ๋อ ตัวใหญ่แล้วมั้งโอ้ตัวใหญ่นะฮะ
ตัวโหตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่มากเลยครับ
ต้องโฟกัสหน่อยนะ
ในกล้องน่าจะไม่เห็นนะฮะ
น่าจะไม่เห็นเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงจำศีลครับ
จำศีลครับ
จำ
มันเข้ารูครับภาษาเหนือเขาเรียกเข้าปอด <laughs> มันเข้าปอด
ข้าวปอด
ถ้าเป็นภาษาเหนือภาษาเมืองเนาะคำเมืองเขาเรียกเข้าปอดครับ
มันเข้าปอดครับผม
นะฮะก็คือมันเข้ารูนั่นแหละนะฮะมันจำศีลนะฮะช่วงนี้
Okay.
นะครับและส่วนโซนหลังนี่ก็จะเป็นของพี่หนึ่งเขาหมดเลยนะฮะเป็น ทำนาเนาะทำนาตรงนี้ก็ทำเองหรือเปล่า
ทำนา ใช่เป็นทำเองครับทำเองเป็นเกษตรผสมผสานครับอันนี้พ่อจะเป็นคนทำครับตอนนี้ผสมผสานทั้งหมด15ไร่นี่ก็คือจะแบ่งเป็นโซนว่าจะมีพื้นที่ที่ปลูกผักด้วยเนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ครับมะละกอมะม่วงอันนี้จะเป็นต้นมะม่วงหมดเลยนะครับตัวนี้ยาวเลย
อ๋อ อ๋อ อืม
เป็นต้นมะม่วง อะไรบ้างครับคือจะทำเป็นเกษตรผสมผสานครับ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นข้างหน้ามี บ่อปลาด้วยใช่ไหมฮะมี
ใช่ครับใช่แบบ
ด้านหน้ามีปลาไหมฮะ
มีครับมี
อ๋อมีอยู่เนาะ
โอ้ยต้องบอกว่าตัวบักเอกเลยนะครับมี
<laughs>
บ่อนั้นจะเป็นบ่อปลารวมครับจะมีทั้งปลานิลปลาสวาย ปลาบึกด้วยครับบ่อตรงนั้น
อ๋อ
แต่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุยกับพ่อแล้วเดี๋ยวให้พ่อออกมาหนึ่งตัวนะครับนะปลานิลเรามาทำเมนูอะไรเดี๋ยวผมไปคิดดูอีกทีหนึ่งครับว่าตอนนี้วัตถุดิบเราจะมีอะไรบ้างครับ
ครับ <laughs> ครับ
Okay.
แต่ส่วนมากก็ปลูกไว้หมดแล้วมีพริกขิงข่าตะไคร้อะไรหมดเดี๋ยวเราไปหากันอีกทีหนึ่ง
อืม ส่วนมาก พืชสวนครัวก็ปลูกไว้หมดแล้ว
ปลูกไว้หมดแล้วครับ
เนาะโอเคครับผม
แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะ
<laughs> แต่ยังไม่รู้เนาะแต่ให้ทางคุณพ่อของพี่หนึ่งนะฮะ จับมาให้ก่อนหนึ่งตัวนะฮะ
แต่ได้ครับตัวนี้เกือบไซส์ประมาณเกือบโลเลยนะเนี่ย
อ๋อ
ต่อตัวเลยนะครับ เขาเลี้ยงมาตั้งแต่วัน6 เดือนละ6 เดือน7 เดือนแล้วครับเข้ามานี่นะครับ
ครับ
ตอนนี้มันคือถึง step ที่2แล้วที่ว่าจะทำต่อนะครับว่าจะทำเป็นแบบ ไอแบบแนวฟาร์มสเตย์อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อจะทำเป็นแบบ
ใช่เป็นที่ศูนย์การเรียนรู้นะในอนาคตข้างหน้าอะไรด้วย
อ๋อ เออก็ดีนะครับทำอย่างนี้ก็ดีนะ
ครับสำหรับคนรุ่นใหม่อะไรพวกนี้ถ้าอยากเข้ามาเรียนรู้อยากมาลองดูอะไรนะครับ คือฝั่งนี้ผมจะเลี้ยงมีเป็ดไข่กับเป็นไก่นะครับไก่ก็คือไก่เนื้อไก่พื้นเมืองเนาะไก่บ้านๆเรา
ครับ โอ้ตรงนู้นนะเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า
อันนี้นี่จะเป็นเป็ดนะครับ
ในกล้อง เห็นไหม
นี่เป็นเป็ดไข่
อืม
แต่ตอนนี้ยังลงไม่ค่อยเยอะครับลงประมาณสัก50 ตัว
อ๋อ
นะครับ
อันนี้เขาเดินเข้าเล้าเองเลยแหละฮะหรือเราต้องไปไล่
แต่ เดินเข้า เองครับเดินเข้าเองครับ
อ๋อเขาเดินเข้าเองเนาะ
เราจะมาปล่อยช่วงตอนเช้าประมาณสัก10 โมงอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งแต่ช่วงตี 4ถึง9 โมงเนี่ยมันจะไข่อยู่ในเล้าแล้วเรามาเก็บเอานะครับ
อืม
ช่วงสัก10 โมง 11 โมงเราก็ปล่อยมาออกมาเล่นน้ำ หาอะไรบ้าง
อ๋อ
ออกกำลังกาย
เขาจะใช้ชีวิตประจำวันของเขาก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้แต่
อืม
เสียดายนะครับมาตอนนี้มันกี่โมงวะ ตอนนี้มันเย็นละตอนนี้นะครับ
ครับก็บ่าย 5 โมงครึ่ง
5 โมงละ แต่จริงๆอะถ้ามันมาตอนเช้านะจะเห็นไข่นะครับ แต่ไม่แน่นะเผื่อฟุกมันมีอาจจะเหลือหลงเหลือสัก 2-3 ฟองครับเพราะตอนเช้าพ่อเก็บไปละ
ครับ อืม น่าสนใจนะครับเกษตรผสมผสานแล้วก็จะทำเป็น
ฟาร์มสเตย์
ฟาร์มสเตย์นะฮะ
เป็นฟาร์มสเตย์แนวฟาร์มสเตย์ครับ
นี่ก็พระอาทิตย์ก็จะตกแล้วนะนี่วิวดอยนางนอนนะฮะอาจจะย้อนแสงนิดนึง นะครับ
เดี๋ยวต้องรอพระอาทิตย์ตกครับสวย
ครับ
เดี๋ยวไปดูฟาร์มเป็ดกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่
โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูฟาร์มเป็ดครับ
ที่เราบอกเรามีห่าง
เนี่ยเราข้ามน้ำมาละนะฮะมาหาโอ้มีนักเลงด้วยนะฮะ นี่
อ๋อปล่อย
อ้าว โอ้โห ขู่เรามากเลยฮะ
เนี่ยเพราะว่าส่วนมากก็ไข่มันก็จะไข่ทิ้งเต็มนี้เลย เรามาเก็บตอนเช้า
อืม
ครับ
แต่ตอนนี้เราเก็บไปแล้วเนาะ
เก็บไปแล้วครับเก็บตอนเช้าไปแล้ว
อ๋อ
4 วันวันนี้ได้โอ้ยได้เยอะเหมือนกันได้ไป7 แผงอะ7 แผงครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาเองครับเนี่ยเราปล่อยตรงนี้เดี๋ยวมันก็เข้ามาเองเข้า
อืม
เองตอนนี้มันก็มาเล่นน้ำเล่นอะไร
นี่นะฮะ
ตามภาษามันนะฝั่งนี้อาจจะแบบทำเป็นปลูก ผลไม้อะไรพวกนี้ไปด้วยครับ
อืม
แต่ตอนนี้คือ
เพราะว่าช่วงนี้ราคาข้าวราคาตกด้วยเนาะ
ด้วย
เราก็ต้องปลูกไว้กินเองประมาณนั้นนะฮะ
ขายก็ไม่ได้กำไรครับ
อืม
ขาดทุนด้วยซ้ำ <laughs> ค่าปุ๋ยอะไรค่าครองชีพขึ้นสูงแล้วทุกช่วงนี้
<laughs> ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ๋อนี่ปลูกต้นไม้อะไรครับ
อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับตรงนี้นะครับ ต้นนี้คือต้น ฮวงหัวลี่
อ๋อ
นะครับฮวงหัวลี่หรือ พยูนไหหลำนะครับพยูนไหหลำ ชื่อ มี2ชื่อนะครับแต่เป็นชนิดเดียวกันครับตัวนี้ที่ตลาดจีนต้องการมากที่สุดนะครับ
ครับ อืมมันเป็นไม้อะไรครับเป็นไม้ทำไมถึงตลาดจีนทำไมถึงต้องการนะครับ
มันเป็นไม้ที่เขาไปแกะสลักครับเป็นไม้เนื้อแข็งเนื้อสวยเลยที่เขาไปแกะเป็นพวก เครื่องรางของขลัง
อืม
ของ
งั้นก็มีราคาดีเนาะ
ชาวจีน มีครับอันนี้กิโลหนึ่งเป็นตอนนี้น่าจะเกือบแสนนะครับเกือบกิโลหนึ่งนะครับแต่มันใช้ระยะเวลาในการปลูกนิดหนึ่งอาจจะประมาณ 8-10 ปีครับ
อ๋อ อ๋อ
Okay.
นะครับ 8-10 ปีอันนี้ผมมาลงยังไม่ถึงปีเลยนะครับ
อืมฮึ อ๋อ
ยังไม่ถึงปีนะครับ
ครับ เห็นบอกว่าเลี้ยงปลาแพงด้วยนะเป็นปลาอะไรครับ
ปลาแพงจะเป็นบ่อนี้เลยครับเป็นปลาพวงชมพูนะครับ
นะฮะ
พวงชมพู
อ๋อบ่อนี้เลยเนาะ
บ่อนี้เลยครับบ่อนี้เลย
ปลาอะไรนะครับ
พวงชมพูครับ
พวงชมพู
เป็น ใช่พวงชมพูเป็นปลาของ
เห็นบอกว่าเป็นปลาของภาคใต้
ภาคใต้ของยะลานะครับ
อ๋อ
ส่งเข้ามาเลยนะครับ
ส่งเข้ามาเลย
ใช่ราคาขายอยู่ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณ 4,500 ถึง 5,000 ต่อกิโลนะครับต่อกิโล้
โอ
นะครับแต่ผมลงไม่เยอะครับผมลงหลักร้อยตัวเองนะครับ
อ๋อ
ผมลงหลักร้อยตัวเพ
200-300ตัวเนาะประมาณนั้นเนาะ
ราะต้นทุนมันแพงครับต้นทุนแพงมากนะครับเอามาตัวเล็กๆนี่ตัวประมาณสักเซน2 เซนนี่ ราคา200 บาทเลย
อืมฮึ
ต่อตัวนะครับอันนี้มาจากใต้เลย
โอ้โหตัวละ200นะฮะตัวนิดเดียวเนาะ
ครับ แต่ก็อย่างว่าก็ต้องใช้เวลาครับอยู่ประมาณ8 ปีถึงแบบ8 เดือนถึงประมาณปีครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เนี่ยแล้วก็จะมีปลาหมอนะครับ
อ๋อเลี้ยงในบ่อเดียวกัน
บ่อเดียวกันครับปลาหมอเทศอันนี้ปลาหมอเทศ
อ๋อเป็นปลาหมอเทศ
ใช่ครับ
นะ
ปลาหมอเทศ
เลี้ยงในบ่อเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ครับแต่ถ้าภาคเหนือเขาเรียกว่าสเดโต้นะครับ
อ๋อ <laughs> สเดโต้
สเดโต้นะครับ
อ๋อแล้วฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นเป็นอะไรเอ่ย
ฝั่งนู้นจะเป็นบ่อปลาดุกครับอันนี้ออกไปแล้ว
อ๋อ ตัวนี้เอาออกไปแล้วเหรอ
ออกไปแล้วครับออกไปแล้วเดี๋ยวจะ
เป็นบ่อปลาดุกเนาะ
บ่อปลาดุกครับเดี๋ยวจะลงล็อตใหม่นะครับตัวนี้เดี๋ยวลงล็อตใหม่
ตรงนี้นะฮะ
ลงล็อตใหม่ข้างหน้ากันครับ
ครับ เดี๋ยวไปดูบ่อใหญ่ข้างหน้ากัน
เพราะไม่รู้ว่าพ่อน่าจะออกมาแล้วให้ละหนึ่งตัวนะครับ
<laughs> นะฮะ นี่นะครับ บ่อปลาบ่อใหญ่ก็จะอยู่ข้างหน้านะฮะนี่ก็จะเป็น
อันนี้บ่อรวม
เป็นบ่อที่ให้คุณพ่อของพี่หนึ่งเขา เอาปลาขึ้นมาเนาะ
ครับ
ตัวนี้
บ่อนี้จะเป็นบ่อรวมครับจะมีทั้งอย่างที่ผมบอกไป ปลานิลปลาสวาย ปลาตะเพียนปลาบึกนะครับ ปลาคาร์ฟก็มีนะครับ
จะ
มันเป็นปลาใหญ่
เป็นรวมทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
Fantasy. Looking on my back and you are still the same. I try to figure out why you can't tell us stay. And I know and you know all the things that made us. My feelings for you don't go. And I know and you know all the things that broke us. I still have to let you go. Take my hand and follow me. I'll let you in my fantasy.
ไปดูนี่ดีกว่าครับ กับข้าวกันดีกว่าฮะเย็นนี้ไม่รู้ว่า ทางพ่อพี่หนึ่งเขาจะทำอะไรให้กินเนาะ <laughs> วันนี้มาพึ่งอาศัยเขาอีกแล้ว นะฮะโอเคครับผมไป โอ้โหได้มาแล้วครับเนี่ยฮะไซส์โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ฮะ
ยังไม่ตายนะครับดู
นี่
ตัวนี้น่าจะ ประมาณโอ้โหน่าจะโลหนึ่งมีอยู่อะ น่าจะโลหนึ่งนะครับ
น่าจะไซส์กิโลแล้วเนาะ
ดูตัวขนาดนี้นะครับ
เอ๊ะใส่ก็มีละ นี่ฮะก็ใช้ชีวิต ตามแบบสไตล์บ้านนอกบ้านทุ่งนะฮะนี่ก็มีอะไรก็กินอันนั้นเนาะ นะครับ ตามนี้
เดี๋ยวดังไฟป่ะ
ต้องบอกไว้เลย
ปลาย่าง
ปลาย่างนะฮะ
ปลาย่างน้ำพริกมะแขวน
น้ำพริกปลาย่างมะแขวนนะฮะตอนนี้ ที่เรากำลังรังสรรค์กันอยู่นี่
บางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่ามะแขวนนะครับก็ไปหา search เอาเอง
ก็น่าจะตรงตัวอยู่นะครับเพราะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรเนาะภาษาสากลเนาะ
ภาษาไทยผมไม่รู้
มะแขวนนั่นแหละนะฮะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกนะฮะนี่ก็รังสรรค์กันอยู่
สมุนไพรภาคเหนือ
นะครับ สมุนไพรภาคเหนือนะฮะก็รอมือดังไม่ไหวนะฮะจะเป็นต้องเป็นคนดังเองอีกแล้ว
ต้องเป็นคนดังอีกแล้ว คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ดังครับ
อันนี้ปลาที่แล่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล่มานี่ตอนนี้รอย่างครับจะย่างประมาณนี้ย่างเป็นตัวเลยแล้วเอาน้ำพริกที่โขกเมื่อกี้ ใส่
เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ปลามาลาปลามาล่าปลามาลา
ประมาณครับแต่อันนี้เราเป็นอะไรนะน้ำพริกอะไรนะมะแขวน
น้ำพริกมะแขวน
<laughs> น้ำพริกมะแขวนนะครับ
น้ำพริกมะแขวนนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับรอไฟ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ
เบากว่านี้นิดนึงนะครับตอนนี้ไฟมัน ยังไหม้อยู่นะฮะเดี๋ยวรอให้มันเป็นถ่านนะครับแป๊บนึง นะครับ เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแต่ถ่านเนาะด้านล่างนะฮะไฟกำลังสวยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะฮะนี่น้ำพริกที่เราได้ ปรุงไว้เมื่อกี้นะฮะที่ตำไว้เมื่อกี้นะครับผมนี่ก็
เราจะ
ทาไปเลย
ทาไปใส่อย่างนี้เลยนะ
นะฮะ ก็จะเป็นแนวปลามาล่านะฮะปลามาลาเนาะ
อันนี้ปลาบะแควน
นี่ปลามะแขวน <laughs> ปลาย่างมะน้ำพริกมะแขวน นะครับ
จริงปลามันสุกง่ายครับ แป๊บเดียวสุกแล้ว อันนี้
นี่มือไฟ
ยิ่งกว่าแฟลชนะครับนี่โซลาร์เซลล์
<laughs> โซลาร์เซลล์นะ นี่ เดี๋ยวรอครับผมรอชิมรอติดตามชมนะครับ
But you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling, to the rooftops. While I'm leaving, you're my greatest mistake. Greatest mistake.
เดี๋ยวตรงนี้ก็ขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับปลาย่างพริกมะแขวนนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งชิมก่อนนะครับนี่เชฟของเรา
นี่
เนาะ
ลองเลยอันนี้ปลาสดๆจากบ่อเลยครับอันนี้
ครับ
โอ้ยเนื้อมันจะหวานหน่อยนะ
นี่
<laughs>
<laughs>
แม็กเลือน้ำลายตัวอ่ะ
พริกมันร้ายพริกมันร้าย
นี่มันลายจีนเหมือนจะได้เนาะ
เอี้ย
เสียน้ำเสียน้ำ
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มก็ได้เลยฮะ
มีน้ำจิ้มอะไรครับ
อันนี้พริกลาบพริกลาบครับ
น้ำพริกลาบเนาะ
น้ำจิ้มพริกลาบครับบ้านๆครับบ้านๆ
เสียเลยสิสั่งตุ้งจากจังตุ่มมาเนาะ มือต่ำนะ
อร่อยอร่อยครับอร่อย
พี่เต้าจากไหนดีฮะ
เอาเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับนี่เอาชิ้นใหญ่ๆเลยนะฮะผมจะยังไม่จิ้มน้ำจิ้มเนาะผมจะลองชิมดูก่อนนะครับนี่ น้ำพริกก็จะอยู่ข้างใต้นะฮะนี่เดี๋ยวจะลองชิมดูครับ
เรือน่ะของเรือเรือน่ะพวกเขาเรือไหน
กลิ่นหอมหอมหอมมะแขวนมากๆเลย
เป็นดอนเนี่ย
เป็นไงเป็นไง
รสชาติกลิ่นมะแขวนนี่มาก่อนเลย
<laughs>
เผ็ดพอดีครับอร่อยรอบนี้จะ
ไก่ข้าวแห้งไก่หน่อยไก่ต้ม
ใส่
ไอ้เคียวละ
นี่ด้วย
ตีไอ้หันของดังมัน
ขอน้ำจิ้มนะ
ผมจะ
จ้ำอยู่ได้เลย
เอาพริกลาบเลย
เคียวลงหน้าละ ไว้กันหน้าพัดผักกาดขาวมะเขือใส่หมูน่ะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวจะลองดูครับผม
ออกไปเอาแก้วกำเดียวได้ออกมามาให้ขึ้น
รอบนี้มีน้ำจิ้ม น้ำพริกลาบเนาะ
พริกลาบพริกลาบ
ครับผม
ส่วนมากคนเหนือจะรู้แล้วพริกลาบคืออะไรครับ
ลองดูครับ อืม มีความเค็มความเปรี้ยว
อืม
นะครับและความเผ็ดของลาบนะฮะ
อืม
รวมๆแล้วอร่อยครับผม เมนูนี้ปลาย่าง น้ำพริกมะแขว่น
มะแขวน
ใช้ได้ครับ
โอเค
<laughs> นี่ก็จะอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะก็มาสังสรรค์กัน นิดๆหน่อยๆนะครับที่ สวนของพี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะสังสรรค์กันนิดนึงครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามค่ำคืนนะครับยามค่ำคืนตอนหัวค่ำที่สวนของพี่หนึ่งนะฮะ วันข้างหน้าเขาจะทำเป็นฟาร์มสเตย์นะครับเขาจะทำเป็นฟาร์มสเตย์
ในอนาคตครับในอนาคต
นะครับ ในอนาคตนะฮะ แต่ตอนนี้กำลังพัฒนาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะสังสรรค์กันนิดหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปเราเป็นคลิปแรกนะฮะคลิปเราก็จะเป็นในทางท่องเที่ยวนะฮะขับรถท่องเที่ยวตั้งแคมป์นะฮะแล้วก็ทำอาหารกันนะครับประมาณนี้นะฮะก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคนเมืองกินเที่ยวเล่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เราจะไป
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.